การบอกจำนวน การอ่านและการเขียนตัวหนังสือ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แทนจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน สวัสดีค่ะน้องๆ ในวันนี้เราจะมารู้จักกับจำนวนนับกันนะคะ จากที่น้องๆได้รู้จักกับจำนวนนับ ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยกันไปแล้ว เอ๊ะ ยังจำกันได้ไหมนะ น้องๆมาช่วยพี่กระต่าย เลือกแผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วย เพื่อแสดงจำนวนต่างๆเหล่านี้กันหน่อยสิคะ เริ่มจาก ยี่สิบสาม เอ๊ะ เราต้องใช้แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วย อย่างละกี่อันกันนะ ไหนคนเก่งช่วยบอกทีสิคะ น้องๆมาช่วยพี่กระต่าย เลือกแผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วย เพื่อแสดงจำนวนต่างๆเหล่านี้กันหน่อยสิคะ เริ่มจาก ยี่สิบสาม เอ๊ะ เราต้องใช้แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วย อย่างละกี่อันกันนะ ไหนคนเก่งช่วยบอกทีสิคะ สามสิบหก ห้าสิบแปด เจ็ดสิบห้า และเก้าสิบเจ็ดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ยังจำจำนวนที่เราเคยรู้จักกันไปแล้วได้ใช่ไหมเอ่ย เรามาลองดูกันอีกครั้งนะคะ เริ่มจาก สามสิบหก จากแผ่นตารางเหล่านี้ที่น้องๆเลือกมา แสดงว่าน้องยังคงจำกันได้ใช่ไหมคะ ว่า สามสิบหก คือ สามสิบ กับ หก หน่วย หรือ สามสิบหก เท่ากับ สามสิบ บวก หก นั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นห้าสิบแปด ซึ่งจากแผ่นตารางเหล่านี้น้องๆจะเห็นว่า ห้าสิบแปดคือ ห้าสิบ กับแปดหน่วย หรือห้าสิบแปดเท่ากับ ห้าสิบ บวกแปดนั่นเองค่ะ จากนั้นก็มาดูกันที่จำนวนเจ็ดสิบห้ากันบ้างนะคะน้องๆ เจ็ดสิบห้าก็คือ เจ็ดสิบ กับห้าหน่วย หรือเจ็ดสิบห้าเท่ากับ เจ็ดสิบ บวกห้านั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็คือ เก้าสิบเจ็ด โดย เก้าสิบเจ็ด ก็คือ เก้าสิบ กับเจ็ดหน่วย หรือ เก้าสิบเจ็ด เท่ากับ เก้าสิบ บวกเจ็ด นั่นเองค่ะ น้องๆยังคงจำกันได้ใช่ไหมคะว่า แผ่นตารางสิบ จำนวนสิบแผ่น เมื่อรวมกันจะเท่ากับจำนวนสิบ สิบ ซึ่งสิบ สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเรานำตารางสิบ มารวมกันจำนวนสิบแผ่น ก็จะได้เป็นตารางร้อยจำนวนหนึ่งแผ่นนั่นเองค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบสิบ หรือหนึ่งร้อย
ตารางร้อยหนึ่งแผ่น แสดงจำนวนหนึ่งร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็นหนึ่งร้อยและเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็นหนึ่งร้อยแบบนี้ค่ะ
ตารางร้อยสองแผ่น แสดงจำนวนสองร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น สองร้อย และเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็น สองร้อย แบบนี้ครับ
ตารางร้อยสามแผ่น แสดงจำนวนสามร้อยเราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็นสามร้อยและเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็นสามร้อยแบบนี้ค่ะ
ตารางร้อยสี่แผ่นแสดงจำนวนสี่ร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น สี่ร้อย และเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็น สี่ร้อยแบบนี้ครับ
ตารางร้อยห้าแผ่น แสดงจำนวนห้าร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็นห้าร้อยและเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็นห้าร้อยแบบนี้ค่ะ
ตารางร้อยหกแผ่นแสดงจำนวนหกร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น หกร้อย และเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็น หกร้อย แบบนี้ครับ
ตารางร้อยเจ็ดแผ่น แสดงจำนวนเจ็ดร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็นเจ็ดร้อยและเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็นเจ็ดร้อยแบบนี้ค่ะ
ตารางร้อยแปดแผ่น แสดงจำนวนแปดร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น แปดร้อย และเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็น แปดร้อยแบบนี้ครับ ตารางร้อยเก้าแผ่น แสดงจำนวนเก้าร้อย เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น เก้าร้อย และเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็นเก้าร้อยแบบนี้ครับ
ตารางร้อยสิบแผ่น แสดงจำนวนสิบร้อย ซึ่งสิบร้อยคือ หนึ่งพัน เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น หนึ่งพัน และเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยได้เป็น หนึ่งพัน แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ในการเขียนตัวเลขแทนจำนวนที่มีเกินสามหลักนั้น เราจะมีการใช้เครื่องหมายจุลภาคมาคั่นตัวเลข เพื่อให้สะดวกกับการอ่านตัวเลขนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ตัวเลข หนึ่งพัน นี้เป็นต้นค่ะ
แผ่นตารางเหล่านี้แสดงจำนวนอะไร
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆสังเกตเห็นกันไหมครับว่าในการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนตั้งแต่สองหลักขึ้นไปนั้นเราจะใช้ตัวเลขโดดตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้ามาประกอบกันเพื่อแสดงจำนวนต่างๆดังนั้นน้องๆต้องไม่ลืมฝึกฝนการเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าทั้งแบบฮินดูอาราบิกและแบบไทยกันให้ถูกต้องและคล่องแคล่วนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ตอนนี้เราได้รู้จักกับจำนวน หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพัน กันไปแล้ว น้องๆคงเห็นแล้วนะคะว่าจำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนเต็มร้อย ซึ่งเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปเรามารู้จักจำนวนที่อยู่ระหว่างจำนวนหนึ่งร้อย และจำนวน หนึ่งพัน จำนวนอื่นๆกันบ้างนะคะ น้องๆมาช่วยกันบอกหน่อยนะคะ ว่าจำนวนเหล่านี้คือจำนวนใด น้องๆเห็นแผ่นตารางเหล่านี้กันไหมคะ น้องๆลองช่วยกันบอกหน่อยสิคะว่า แผ่นตารางเหล่านี้มีกี่ร้อย กี่สิบ และกี่หน่วยกันนะ ใช่แล้วค่ะน้องๆ ตารางเหล่านี้มีหนึ่งร้อย กับสองสิบ กับแปดหน่วย แสดงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ เราอ่านว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ เอ๊ะ และแผ่นตารางเหล่านี้ล่ะ มีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วยกันเอ่ย เก่งมากค่ะน้องๆ แผ่นตารางเหล่านี้มี สองร้อย กับ สามสิบ กับ ห้า หน่วย แสดงจำนวน สองร้อยสามสิบห้า ค่ะ ซึ่งตัวเลขแสดงจำนวน สองร้อยสามสิบห้า แบบฮินดูอาราบิก และแบบไทย มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ โดยเราอ่านตัวเลขเหล่านี้ว่า สองร้อยสามสิบห้า ค่ะ เป็นอย่างไรคะน้องๆ พอจะบอกกันได้ไหมเอ่ย ว่าแผ่นตารางเหล่านี้แสดงจำนวนอะไร เรามาดูกันต่อเลยนะคะ เอ๊ะ นี่มันจำนวนอะไรกันนะ บอกหน่อยสิคะคนเก่ง ใช่แล้วค่ะ นี่คือสามร้อย กับหนึ่งสิบ กับแปดหน่วย ซึ่งก็คือจำนวน สามร้อยสิบแปด นั่นเองค่ะ โดยจำนวน สามร้อยสิบแปด นี้ เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ เราอ่านว่า สามร้อยสิบแปด ค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ แผ่นตารางเหล่านี้มีกี่ร้อย กี่สิบ และกี่หน่วยกันคะ เอ๊ะ ใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ นี่คือหนึ่งร้อย กับหนึ่งสิบ กับศูนย์หน่วยนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีตารางหน่วย แต่ค่าในหลักหน่วยก็ยังมี นั่นก็คือศูนย์หน่วยนะคะน้องๆ หนึ่งร้อย กับหนึ่งสิบ กับศูนย์หน่วย คือจำนวน หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองค่ะ โดยจำนวน หนึ่งร้อยสิบ นี้ เราเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ อ่านว่า หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นแผ่นตารางชุดนี้บ้างล่ะคะ น้องๆบอกหน่อยสิคะ ว่ามีกี่ร้อย กี่สิบ และกี่หน่วย เป็นอย่างไรคะคนเก่ง ตอบกันได้อยู่แล้วใช่ไหมเอ่ย แผ่นตารางเหล่านี้มีหนึ่งร้อยกับศูนย์สิบกับหนึ่งหน่วยค่ะ เห็นไหมคะว่า แม้ว่าเราจะไม่มีตารางสิบ แต่เราก็ยังมีค่าของตัวเลขในหลักสิบนะคะ ซึ่งก็คือศูนย์สิบนั่นเองค่ะ โดยหนึ่งร้อย ศูนย์สิบ กับหนึ่งหน่วย นี้คือจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของตัวเลขหนึ่งร้อยเอ็ด แบบฮินดูอาราบิก และหนึ่งร้อยเอ็ดแบบไทยค่ะน้องๆ อ่านว่า หนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ
เพื่อนๆมาช่วยแครอทเลือกหน่อยสิครับว่า แผ่นตารางเหล่านี้แสดงจำนวนเท่าไหร่กัน
แผ่นตารางเหล่านี้แสดงจำนวนอะไร
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้รู้จักจำนวนต่างๆกันไปแล้ว สนุกไหมเอ่ย น้องๆยังจำได้ใช่ไหมคะ ว่าเราสามารถนำห่วงสีต่างๆ มาแสดงจำนวนตัวเลขได้แต่ละหลักของจำนวนต่างๆได้ ตัวอย่างเช่น จำนวน สี่ร้อยห้าสิบสอง เราสามารถนำมาแสดงด้วยห่วงได้แบบนี้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบสอง แทนด้วยห่วงในหลักร้อยจำนวนสี่ห่วง แสดงจำนวน สี่ร้อย แทนด้วยห่วงในหลักสิบจำนวนห้าห่วง แสดงจำนวน ห้าสิบ และแทนด้วยห่วงในหลักหน่วยจำนวนสองห่วง เท่ากับจำนวนสองหน่วยค่ะ ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เราเห็นว่า สี่ร้อยห้าสิบสอง คือ สี่ร้อย กับ ห้าสิบ กับ สอง หน่วยนั่นเองค่ะ น้องๆ ยังจำกันได้ใช่ไหมเอ่ยหรืออย่างเช่น ห้าร้อยหก เราก็สามารถแสดงจำนวนนี้ด้วยห่วงได้แบบนี้ค่ะ แสดงจำนวนในหลักร้อยด้วยห่วงจำนวนห้าห่วง เพื่อแสดงจำนวนห้าร้อย แสดงจำนวนในหลักสิบด้วยห่วงจำนวนศูนย์ห่วง เพื่อแสดงจำนวนศูนย์สิบ แสดงจำนวนในหลักหน่วยด้วยห่วงจำนวนหกห่วง เพื่อแสดงจำนวนหกหน่วยค่ะ ทำให้เราเห็นว่า ห้าร้อยหก คือ ห้าร้อย กับศูนย์สิบ กับหกหน่วยนั่นเองค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
จากรูปต่อไปนี้ น้องๆมาช่วยกันเลือกตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแทนจำนวนกันนะคะ ซึ่งในครั้งต่อไป เราจะนำลูกปัดเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการเขียนจำนวนต่างๆในรูปการกระจายกันนะคะน้องๆ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ